พุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังธัมมังสังฆนะมะจามิอิตโตปะรังสะตะจังมมมธมโมโสตโพติต่อจากนี้ไปจงประกันตั้งใจฟังได้ประ้งอยู่ในความสงบ พราะว่าเวลานี้เป็นเวลาที่จะได้อบรมธรรมะซึ่งทางราชการเช่นผู้ก,การจังหวัดอุบลรได้สาน,สานีได้เขียนหนังสือมาเรียนว่าวันนี้ม,มีพวกอาสาหมู่บ้านจะมาอบรมที่วัดตรงประโคม แล้ง,งั้นท่านจะให้ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ด้วยการแนะนำคำสอนผู้ประการเท่าที่ควรดังนั้นแม้กนอกกันไปก็ยังมีประชาชนมาสงทบเป็นพิเศษมั่งก็มีอันใดก็ตาม,มเป็นต้นไอ้ความเป็นไปหรือความเป็นมาของชาวมนุษย์เราทั้งหลายซึ่งเกิดยูน่นร่วมร่วมกันมันเป็นกลุ่มก้อน อันหนึ่งหนึ่งเมื่อมันเป็นกลุ่มก้อนอันหนึ่งหนึ่งแล้วต่อมามันก็มากขึ้นมันก็มากขึ้นมันขอย้ายตามส่วนบุคคลขยายกว้างออกไปและการบริหารการงานของเราจะแคบอยู่อย่างเดิมมันไม่ได้มันจะต้องขยายออกไปเรื่อยเป็นตนต้องช่วยกัน่าผู้ที่จะมาเป็นผู้ อาสาไนห,หมู่บ้านทั้งหลายนี้ก็มีหมายความว่าเราจะต้องมีธรรมะตั้งอยู่ในใจของเราเช่นมีพรหมริหารหรือเป็นวิหารธรรมมีเมตตามีกรุณามีมุสิตามีเบคดาเป็นพื้นฐานตั้งอยู่บนรากฐานของความรู้สึกของเราทุกคนนี่คือธรรมะ คือให้มีความเมตตากรุณาปราณีทุกคนหน้าเสมอไปทั้งทั้งที่ว่าเราซึ่งจะเห็นว่าไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่น้องๆเราไม่ใช่ไอความเป็นมาของชาติทั้งหลายนั้นก็เป็นเพื่อนเป็นนิตรเป็นลูกเป็นหลานกันทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเป็นคนอื่น ถึงแม้ว่าจะไปอยู่คนบ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดก็จริงแต่ว่ามันก็เหมือนมเมล็ดข้าวมเมล็ดหนึ่งซึ่งมันเกิบโตในรวงอันหนึ่งในต้นอันหนึ่งในกออันหนึ่งของข้าวนั่นเองเนี่มันมากขึ้นมากันก็กระจายกันออกไปมเมล็ดหนึ่งก็มีต้นต้นหนึ่งก็มีหลายรวงมีหลายมเมล็ด มันก็ต่างกันไปแปรกันไปว่าเป็นต้นข้าวคนละต้นละต้นแต่มันก็เป็นคนละต้นมันก็เป็นต้นข้าวต้นเดียวนั่นเองซึ่งมันขยายแผ่พืชออกจากในกออันเดียวกันในต้นอันเดียวกันฉะนั้นพวกเรานี้ก่นมันตันฉะนั้นเดิมทีก็เกิดเป็นพ่อเดียวแม่เดียวกันนั่นเองถ้ามันขยายไปขยายไปต่างคนก็จางไป แต่เพาะมันไม่แน่นอนสรวกที่ไหนก็ไปที่นั่นใครชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยเป็นเหตุให้คนเราสนายกระจายกันไปทั่วทิศโนทิศเมื่อกระจายห่างๆกันไปเรื่อยๆตัวกันเช่ไหมเป็นต้นเห็นหน้าคนหนึ่งก็ว่าไม่ใช่ญาติของเราแล้วเห็นหน้าคนหนึ่งบ้านหนึ่งก็ไม่ใช่บ้านของเราแล้วอย่างนี้เป็นต้นไอ้ความเป็นจริงนั้นมันก็เป็นญาติเกิด มันก็เป็นญาติแก่มันก็เป็นญาติเจ็บมันก็เป็นญาติตายั้งนั้นดังนั้นพระบรมาครูเราท่านจึงให้มีธรรมะเอาจิตใจเข้าสู่ธรรมะเอาธรรมะตั้งอยู่บนรากฐ,ฐานของพื้นจิตใจของเราทั้งหลายคือให้ช่วยกันให้ช่วยกันทุกๆคนใครมันเป็นทุกข์อะไรที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วย เป็นต้นอย่างนี้ให้นึกอย่างนี้คิดอย่างนี้ทุกคนที่เราอยู่ร่วมกันในพื้นประจันทีนี้ก็คือพ่อของเราแม่ของเราญาติของเรา,า,เราลูกหลานของเราด้วยกันทั้งนั้นแต่เมืจจ่อกระจายไปหลายปีหลายเดือนเป็นต้นก็หลงกันเกิดเป็นคนคนอื่นลบกันตีกันแทงกันวุ่นวายกันสารพัดอย่างตามภาษาสัตว์ที่มันหลงนั่นเอง อ้ความเป็นจริงนั่นมันก็เป็นคนคนเดียวกันเป็นคนพอเดียวกันไม่ใช่อิใครเป็นต้นทีนี้มันมีความเห็นเช่นนั้นความเข้าใจผิดเป็นเหตุมันก็เกิดรบราท้าฟันกันหลงไปหลงฆ่ากันหลงแย่งกันหลงรบกันฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรมันเพราะความหลงตรงนั้นความเป็นจริงมันก็ญาติพี่น้องกันทุกคนนี้ฉะนั้น โดยส่วนมากก็ผู้ปกครองประเทศชาติก็อยากให้จะประเทศชาติกตลบรื่นเป็นไปเช่นผู้เป็นประธานในเมืองไทยเช่นในหลวงประชิม,มีเป็นต้นก็มีความต้องการอยากจะให้พวกคุณระบุคุณติลาทั้งหลายรู้จักกันโดยสัญชาติาว่ามันเป็นญาติกันหรือเป็นคนคนเดียวกันเป็นต้น ฉะนั่นริงตังทับทั้งหลายทั้งพองให้ขยายบทบาทอะไรต่างๆที่จะให้ความสะดวกแก่บ้านเราเช่นมากตรุมผู้ที่อาสาชาวบ้านทั้งหลายนี่ต่างทิ้นก็ต่างอยู่ต่างจากอำเภอกันหยิบเอาอำเภอนั่นบางอำเภอนี้บางมารวมกันศึกษาใครยังไม่รู้อันใดก็ศึกษาอันนั้นให้เข้าใจ คือจะไปสนองบุญคุณของพ่อแม่ที่น้องเราทำลายให้วรากั้งอยูเ่เย็นเป็นสุขนี่เป็นต้นดังนั้นผู้ที่เราเข้าไปอาสาชาวบ้านทั้งหลายนั้นก็เป็นผู้มีธรรมะธรรมะคือความเมตตาเข้าไปในบ้านนี้มองเห็นคนแก่ๆก็ไม่นั่นนี่นี่เรานนาะผู้ชายจะเสเงินอยู่พอๆเรานะ เป็นต้นอายุสวงก็น,นี้ที่แล้วนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้น้องเราลูกเราหลานเราทั้งนั้นให้ทาความเห็นอย่างนี้ทุกคนพยายามการช่วยความตกทุกข์และยากเป็นต้นก็ให้สวามเสหนก้ันมเมตตาคือความรักเมตตาคือความรักมันมีสองอย่างอย่างหนึ่งมันรักโดยเฉพาะเจ้าจง อย่างหนึ่งมันรักโดยเฉพาะทัวถึงันอย่างหนึ่งมันก็รักตัวของเรารักลูกของเรารักหลานของเรารักตระกูลของเราตระกูลอื่นจะเปนใหน้กระชั้งไม่สนใจเป็นต้นอันนี้ก็รักเหมือนก,กันรักในตระกูลของเราญาติของเราพี่น้องของเราแต่ว่ามันแคบเกินไปมันแคบในความคิดเช่นนี้มันแคบก็เป็นเมตตามันตันแต่เป็นเมตตาในธรมรมวิหาร พระพุทธเจ้าต้องการอยากให้เป็นเมตตาอปปันญาอัปปัญญาโดยทั่วถึงกันใครจะมาจากคิดไหนก็ตามเถอะจะเป็นยังไงมาก็ตามเถอะเรามีความเห็นพอใจเหมือนๆกันคนที่ห่างแล้วคนที่อยู่ใกล้กันก็เ,เหมือนอนกันฉะนั้นมีความรักเสมอกันให้ความเห็นเสมอกันให้ความสุขเสมอกันตามมีตามได้อย่างนี้อันนี้มันเรียกว่าความสงบโดยทั่วถึง เป็นอนปมัญญาธรรมเป็นธรรมที่อยู่ในจิตจัตสินดานของพวกเราทั้งหลายผู้รักษาชาวบ่านพอมนมุษย์เราทั้งหลายนั้นถึงแม้จะเป็นอะไรก็ตามที่เถิดที่มาเกิดมาร่วมกันแล้วคนอื่นเป็นทุกข์เราเป็นสุขเราก็เป็นสุขไปไม่ได้อย่างคนนั้นอนย่างมันเป็นทุกข์มันมีข้าวกินเรากินคนเดียวเอาถึงยูด้วยแล้วก็ามาแบ่งเท่านั้น ตืองมาแบ่งมาก้นเอาทั้งนั้นนี่นี่มันสุกคนเดียวไม่ได้หรอกแต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่มามันมดตัดก็เอาผิดเป็นไอโยนข้าวให้สุนักกินสิโยนต้อนตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งจะให้มันตีเลี้ยงก็วิ่งมากัดกันทันั้นแหลยแย่งเพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่กินข้าวมันไม่ได้ส่วนแบ่งนี่นะถ้าให้ส่นนสนนยยนวนแบ่งไอตัวนั่นต้อนตัวนี้ตอนน้นตนตอนหนึ่งก็ต่างคนต่างกินมันก็ไม่ทะเลาะกันทั้นเนี่ย ไอ้คนเราสมัคกันสันชาตยาณมันสมัคนวันทันถึงเลยไอ้คนึ่งกินสบายนอนสบายอย่างนี้เป็นต้นโจนไอ้คนที่มันจนมันก,ก็ไม่กินนไม่รับส่วนแบ่งมันก,ก็ไม่กินไมไ่กินมันก,ก็มองหน้าคนที่มีข้าวากินมองไปมาคนนึกอยากจะกินข้าวเหมือนกันอย่างนี้เมื่อความอยากเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมาแย่ยงเราตอนนั้นแหละมันเกิดเป็นขี้ขโมยเป็นนะ่ะเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ไอคนเราเมื่ก็ชอบจะเป็นอย่างนี้อันนี้เราเป็นผู้รักษาชาวบ้านให้ชาวบ้านของเราเจริญเข้าไปในุ่มไหนให้เขายกมือไหว้นั่นในผู้ไปที่อาสาชาวบ้านมาแล้วอย่างนี้เป็นต้นเข้าที่ไหนก็เย็นเย็นเป็นสุขถึงแม้ไม่มียาไม่มีอาหารให้พูดชนะคุณยาเป็นไงคะ คนตาเป็นไงสบายเลยอ,อย่างเนี้ยมันก็สบายเลยละ่ะอืมสบายด้วยด้วยความดีใจไอ้พูดที่มีคุณธรรมมันก็สบายใจอืมอ่าอย่างนี้เป็นต้นเมื่อเห็นพวกเราเข้าไปก็เป็นลมโพล่มใจยังไม่ได้วางยางไม่ได้อะไรเลยพูดเท่นั้นเนี่ยเขาจะด้วยความเข้าใจนั่นเนยได้ยินเสียงไพเราะในอสุดใจมันก็สบาย พวกหมู่บ้านรักษาชาวบ้านทำนายซื้อให้ไปปลูกใจไปปลูกใจว่าพวกเราให้เป็นอันเดียวกันพวกเราทำเป็นตัวอย่างของเด็กๆเป็นตัวอย่างของเด็กน้อยเป็นต้นอบรมให้ชาวบ้านรักษาบ้านอบรมให้ชาวบ้านรักษาตัวเอง อบรมให้ชาวบ้านมีความสามัคคีที่งกันละกันให้จัดแบ่งสรรปันส่วนกันพอสมควรใครๆก็คิดอย่างนี้ใครๆก็พยายามอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วบ้านเมืองเรามันก็จะเริ่มขึ้นเท่านั้นไอ้ที่บ้านเมืองแล้วม,นม,นนมนวันจะเดินทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะคนมีนมตตามีถั่วถิอาอจตมาเคยไปพบคนแก่ๆกลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีเด็กที่ทางบ้านมันดื้อเนี่ยมันไปปล้นที่นั้นเดี๋ยวมันมาปล้นที่นี่น,น,นานๆมันก็มาทําในบ้านเราคนแก่ๆทั้งหลายนนั้เอาคนหนุ่มๆมารวมกันสอนลูกหลานก็เอ้ยดูพวกเด็กพวกหนุ่มทั้งหลายนั่นน,น่ะถ้าสูจะไปปล้นจะไปขโมยก็ไปปล้นโน้บ้านอื่นหนึ่ไกลๆบ้านเราหนึ่งไปอำเภอเดชอุดมหนึ่งไปที่บูรนหนึ่งอย่ามาปล้นอำเภอบารินเราเลย มีคนแก่สอนลูกหลานในพปรตอำเภอพิบูลในอำเภออำเภอเดชินเนี่ยอำเภอกดีนยังมาพค่นเลยมันบ้านเราไอ้คนแก่นี่ก็สําคัญเยอะเกินนะตมวนี้ว่าคนแก่มันมีปัญญานะไอ้เปรตบ้านอื่นบ้านเรายังมาพค่นเลยนี่ไอ้คนแก่ไปเห็นแก่ตัวเส้นทีเลยนะถ้าหากว่าเราพากันอยู่อำเภอพิบูลน่ะเด็กๆข้างบ้านเนี่ยมันดู้อเราจะบอกคนว่าเออ ไปปนอำเภอบรินนันดีกว่าอย่ามาปนอำเภอเราเลยล้วจะเป็นยังไงกันเนี่ยมัน,นจะดีไ,ไหมเด็กๆข้างๆบ้านอำเภอเดชอุดมนะมันทําความเพิ่านบ้าน,าานแล้วเขาจะพูดว่าเฮ้ยนุ่นๆทั้งหลายเนะี่ยอย่ามาวูดบายในบ้านกันเลยนุ่นไปอำเภอบรินนันดีกว่าอันนี้มันบ้านของเราจยมาทําเลยถ้าทำอันนี้มันจะดีไหม มี่คนแก่นั้นนึ่ว่ามีปัญญาความเป็นจริงมีปัญญามีปัญญาธรรมทั้งก็มีปัญญาเมืงกันเะปัญญาตามปัญญาที่มันใช่ไม่ได้ยางนี้อไม่เป็นธรรมะอย่างนี้ก็ไม่เป็นธรรมอย่างนี้เรียกแต่เมตตาก็เมตตาเจรจงทั้งหลายแบบนี้พวกเราทั้งหลายนี่ก็เมืนอกันฉันนี้ไอ้คนที่เกิดก่อนก็เท่าไปก่อนแก่ไปก่อนแล้วก็ตายไปก่อนพวกเราทั้งหมดทาระแล้วนะ พวกเรามีสิน้นองงเจ้าสาวเนี่ยจะทํายังไง <Okay. S 1> เราจะเป็นคนที่ปกครองว่านเมืองต่อไปจะรักษาปร,ระชาชนต่อไปให้มีสันติสุขในบ้านในเมืองเพราเราทุกข้วหน้ากันจะเป็นภาระของเราถ้าเราทาไม่ดีจะเป็นยังไงใความไม่ดีมันจะไปไหนมันก็ตับไม่อยู่กับเราแล้วเนี่ยเราไม่รู้จักภาษาย เราไม่มีปัญญาเป็นต้นไอ้ความโม่ก็วิ่งมาถึงเราไม่ถึงเราก็ถึงลูกเราไม่ถึงลูกก็ถึงหลานเราถึงเพื่อนเราถึงบ้านเราเ,เป็นต้นอย่าคิดอย่างนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะ,จะมีเมตตาทุกทุกคนตัว,วันนี้อยู่ในความเมตตาไอ้ความมันที่จะบุญวายเกิดขึ้นมาทุกเวลานี้ก็เพราะธรรมะมมใ,นในใจของคนคนเราถ้ามันยม่มีธรรมะก็เหมือนกันกับศัตร จัดไม่มีธรรมะนะเคอเห็นสุนัขไหมเอาข้าวป้อนให้โยนตัวนั้นกินตัวนี้ไ,ไม่กินเห็นวัาวิ่งไปเลยกระโดดจัดเลยขิ้งเอาก้อนข้าวไปกินเปล่าๆนะไอ้ตัวนั้นก็ลอกแงงแงงแงงไปเรื่อยๆไปเย่ปเยนี่มนุษย์เราคือมันตันแขนนั้นถ้ามันมีธรรมะมีความอิจฉามีความพยาบัติันก็จะอยู่อย่างจัดกันเอง ถ้าเรามีธรรมะบ้านเมืองเรามันก็เดือดร้อนลูกเราเกิดมามันจะสอนยากนะเรามีลูกมันจะสอนยากเรามีหลานมันก็จะสอนยากนะเรามีใครเรามีเรามีสามีมีครอบครัวเราก็สอนยากพูดไปฟังกันนี่เพราะอะไรเพราะเรามีธรรมะแต่คนพูดติดตรงไลกันเอธรรมะมันกะินไะด้เนดะ็กน่ะ ไปวัดไปเหอะได้อะไรมาเนี่ยนะไ้ธรรมะที่ไหนมาเอาธรรมะเคกินได้ไหมไอ้ความเป็นจริงที่มันไม่ได้กินธรรมะมันจึงการเดียดร้อนถ้าใครกินธรรมะได้มาเพื่อเป็นธรรมพูดมาแอไปเพื่อเป็นธรรมะอะไรอะไรได้มาด้วยธรรมะได้มาด้วยความซื่อสัุจริตอันนั้นอันนั้นสบายจำนั่นที่ํำถุกต้องดอีแล้วภายหลังก็ไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายนี่เดี๋ยวเรากินธรรมะกัน ถ้าเราไม่ได้กินธรรมะกันก็กระวุนเสแล้วนะทะเลาะโกกแย่งกันไม่ได้หยุดเป็นต้นนี่ละบ้านเมืองของเราเป็นต้นที่จะอยู่เย็นเป็นสุขเพราะควมามสามัคคีกันถ้าความสามัคคีกันที่จะเกิดขึ้นเป็นต้นก็ทำงานตามหน้าที่ของเราพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้มันถูกต้องลูกก็ทำตามหน้าที่ของลูกให้มันถูกต้องครูก็ทำตามหน้าที่ของครูให้มันถูกต้อง นักเรียนก็ทําทตามนาที่ขานักเรียนมันถูกต้องพวกเราก็เหมือนกันฉันนั้นอืมเป็นผู้อาสาหมู่บ้านจะมีข้อกฎระเบียบเป็นอย่างไรอืมอันนั้นก็ให้ค่อยคำนึงถึงว่าเราต้องทางานตามนาทีของเราว่ามันจะดีว่ามันจะชั่วอะไรก็ช่างมันทำอย่างนี้แล้วก็ทาอย่างนี้อท่านนีพูดอย่างนี้แล้วก็พูดอย่างนี้ทํามันตรงไปตรง,ตรงมา ตามหน้าที่ของเราแต่นั้นยางงั้นถ้าพวกเราไม่สามัคคีกันก็ออิจฉากาันก็พยาบา,กาทกันทะเลาะกันให้เด็กๆมันเห็นเด้จะไปสอนเด็กๆไปในตอนสามัคคีกันตัวพวกเราก็สามัคคีกันได้สอนเด็กเปมขาขิลนแต่ตัวเรามาเกลียดที่เกลียดเกลียดกันเด็กมันจะอะไรมั้ยนี่ว่าเรามันเป็นครูคนเราเป็นครูคนจะต้องสอนตนให้มันเป็นครูคน เป็นครูคนจิตใจให้มันสูงกว่านักเรียนตักศึ้นกาทั้งหลายเป็นต้นเหมือนกับพ่อแม่คนนั่นแหละเราเป็นพ่อเป็นแม่คนจิตใจก็ให้สูงกว่าเด็กๆที่ลูกหลานของเราอย่างนั้นจึงปกครองลูกหลานของเราได้เขาจึงกลัวแล้วก็จึงมีอำนาจพูดตรงไปตรงมามีวาทะอันอ่อนหวานเป็นต้นมีวาทะอันศักดิ์สิทธิ์มีความรู้สึกมึกคิด เนื้นอมนุษย์ทั้งหลายเป็นต้นแล้วก็มีธรรมะประจําใจอยู่เสมออันนี้เป็นธรรมะที่เราทั้งหลายควรจะพิจเจรนาที่อาสาม่บ้านบางทีก็จะไปไปบ้านโน้นบางทีก็จะไปบ้านนี่สารพัดบ้าน,าน,น,านที่เรจะต้องไปไปกันก็อย่าพไปถือเลยไปถึงบ้านที่เราไม่รู้ภาษาของเขาไม่รู้สมมญญติของเขาไม่รู้วันหยักของเขา เราจะไปถือตัวน,นี้ที่นั่นอันนี้ถ้าเราไปถือตัวที่นู้ตไปจากภาษา,า,ก,ากันเ็้ากระดมบากเหมือนกันท่านอาจารย์มั่นโพดิทัศต,ต่อนท่านเป็นพระกรรมาฐานไปปฏิบัติที่โน่นภูเขาทางตะเลยียงนั่นอ่ะออกโซ่ท่านก็ไปนั่งอยู่เขาก็เดินมานมาถามท่านว่าเออมึ่มาจดไะนี่เออกูมาที่โน่น มึงก well, uh, ินเขาแล้วบอเออกูกินและะเขาดีกว่ามึงมึงกูปู่มันมีที่สุดแล้วเราไม่รู้เรื่องกูปู่ทีที่เขาถามมึงมาจะใส้เลยมันอยากจะพูดแล้วคอแข็งฉันอาจา์มั่นท่านเขาถามมึงมาจะใส่เออปูมาจะโน้มมึงกินเขาแล้วบอกกูกินแล้วโดยสบายไปเลยนะนี่เรืท่านรูจักคน เราไม่รู้จากคนภาษาเขาถือว่ามึงมึงกูกูมันดีที่สุดแล้วถ้าเราไม่เคยได้ยินเป็นต้นเราก็ไม่ฉลาดในตามพูดอันนั้นก็โกรธเป็นเข้าเสียดเป็นเศ้าเสียประโยชน์เปล่าเลาดังนี้เป็นต้นดังนี้เราเป็นผู้รักษาหมู่บ้านก็ตียกว่าหมู่บ้านนั้นในอาศัยเราทางความรู้สึกนึกคิดอะไรทุกประการนั้นเป็นต้นนั่นขอพวกคตุนระบุลูกหลานทั้งหลายขึ้นถูกไอ้ให้เป็นเจ้าหน้าที่ เช่นนี้เป็นต้นตามทางการขอจงระการประพฤติปฏิบัติด้วยนำสายใจจริงปลอบจิตใจผู้ใหญ่ได้เด็กๆทั้งหลายเป็นต้นให้เข้ามาสู่ในศีลธรรมด้วยกันทั้งนั้นทุกวันนี้มันเสียจะแล้วเสียไปสักครึ่งนี้เสียไปเป็นตัวที่ว่าเราจริงพวากันกร,รู้สึกเป็นบางแห่งจะได้ว่ามันเดือด้อนเพราะอะไรเนี่ยคือศีลธรรมนั่น มันค่อยๆเสื่อมไปจากคนุษย์ทางหลายแล้วก็คอยษูาา์วันยิ่งสนุกสนานกันเรืๆๆ่อยๆเ็นต้นสมัยนี้มันเสื่อมไปสุดีสุกทีเมื่อมันเสื่อมข้ไปแรกข้นไปควม่มเดือดร้อนเกิดขึ้นมาโบยวายขึ้นทีหลังแก้ไขในพยันทานคนนี้เป็นยังไงคนโน้นรูวนว่าอย่างดีเฉพาะเฉบาะพบุคลที่มีสติปัญญารู้สึกตัวอยู่เสมอว่าอันนั้นมันผิดอันนั้นมันไม่ดีเขาไม่ทาด้วยทําก็ทำ,ทำด้วยเไม่น้อยอะไรต่างๆเลย เป็นต้นไม่เห็นมาหักแับเขานั่นเพราะว่าเราจะเป็นผู้อบรมชาวบ้านทั้งหลายก็ดีอยู่ในนอกก็ดีอยู่ข้างในก็ดีมีข้อประพฤติปฏิบัติให้ดีได้เหมือนกันถึงแม้มว่ายังนมนมก็ปฏิบัติได้อย่าพุ่งไปที่ในคนแก่เลยโดยมากไอ้ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีหนุ่มๆสาวๆไปพูดว่าแกซะก่อนที่จะเข้าวัดกัน เดี๋ยวนี้ยังเข้าไม่ได้แล้วยมันแกซะก่อนแตนแ่ที่ไนคนแก่เท่านั้นแหละไม่รู้ว่าคนแก่มันดีที่ตรงไหนเห็นไหมบ้านเรามีคนแก่ๆไหม,มเดินแข่งกันเราทันเราไหมสู้เราได้ไหมคนแก่ฟันดุดแต่ไม่ดีเี่หูก็มไม่ได้ยินตาไม่สว่างแล้วลุกขึ้นก็โอยนั่งลงก็โอยเมื่อเราเป็นนุนมๆก็แกซะก่อนเถอะนึกว่าแก่มันจะมีกําลังมาก,มากๆน,นั่นแหละ นี่เราจะไปคิดแค่น,นั้นทีนไอความดีความชั่วทังหลายเรามีทีนี้อยู่เราต้องทำสิอะไรความชั่วเราไม่ทามันขะึ้นนะอดีตนอนี้มีความดีแล้วพยายามสำน,นั้นไม่ใช่เกวกไปทำอะไรไอคนุ่งนี้ันทําได้เลยเราไปที่งไง้คนแก่จะเห็นคนแก่ไหมคนคนแก่พวกบ้าน,ไไกกน,นเนราเป็นไงลูกต้นทีโอ้ยนั่งต้นทีโอ้ยไม่รู้ว่าเป็นไง ขนาดนั้นเรายังดับหูดับตาว่าให้มันแก่ซะก่อนจริงจะเขาวัดนั่นมันก็เห็นกันเดี๋ยวนี้นั่งก็ไม่ทนฟังก็ไม่ถนัดพูดวายยังให้มันแก่สิเราต้องทำของเราไปเรื่อยๆแก่นั่นมันก็หนุ่มซะก่อนมันถึงแก่เห็นไหมไม่ใช่ว่ามันแก่แล้วมันหนุ่มนะมันหนุ่มแล้วมันก็แก่นะแต่ความจริงๆมันแก่มาแต่โน้นหนพวกเราเรารู้สึกรู้สึกว่าเราหนุ่มไหม เรามันแก่มาเสดวันนั้นมันก็แก่มาวันนั้นแต่ก่อนมันยู่ในท้องของแม่เห็นไหมมันก็โตขึ้นมาโตขึ้นมามันแก่ขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็ออกมาแล้วก็คลอดออกมามันแก่ถ้ามันไม่แก่มันไม่ออกมาหรอกอยู่ในท้องนั่นแหละมันออกมาแล้วก็โตขึ้นมาที่ตะนอนตะนอยมันแก่ถ้าไม่แก่มันไม่โตขึ้นขนาดนี้แล้วอะไรนามาถึงบัดนี้รูปพระเดียงสาเหล่านี้เป็นต้นก็เดียกว่ามันแก่มาแล้ว แต่เรายังไงก็เ,เห็นว่าเราแก่แก่ไม่รู้สึกตัวถ้าไม่แก่มันไม่โตขนาดนี้หรอกให้เข้าใจว่าบัดนี้เราแก่แล้วจะต้องมีหลักธรรมะก่าสุดปฏิบัติทีไอตอนที่สุดท้ายมานานๆไปคุณงามคามดีไได้สร้างคุณคุณงามความ,มด,าดาามมีไว้ในเฉพาะตั้งแต่วันนี้นมนมมีไฟภายหลังมันก็สบายทำกรรมดีไว้ภายหลังไม่เดือดร้ดอนทำนง้นมันก็ดี ทำตมอะไรที่ไม่ดีภายหลังก็บนรยนือดอนตมนั่นก็ไปดีแล้วให้เราเข้าใจอย่างนี้เราจะข้ออะไรทันไหมล่ะอย่างนี้เ,เป็นต้นเราเป็นหนุ่มเป็นเด็กอย่างนี้ควรพิจรารณาให้มันอรอบครอบเรื่องทิ้นธรรมที่เป็นเรื่องสําคัญเรื่องทิ้นธรรมเป็นเรื่องที่ถูกต้องไม่ใช่ไนถูกต้องทั้งนั้นคนจนก็ปฏิบัติได้คนรวยปฏิบัติได้ใครก็ปฏิบัติได้ในทางที่มันดีนะอืมฉะนั้นความดีนี่แหละ เป็นกะระดูกสันหลังของมนุษย์ทั้งหลายชีวิตตั้งในบนฐานของความดีนั่นร่ำเริงดประเสริฐมากมนุษย์เรามีความดนะีมันเหลืออยู่อื่นไม่เหลือหรอกไอ,อความดีนั่นะแม้ว่าเราตายไปไอความดีก็ยังตั้งอยู่ในโลกแต่เห็นไหมนี่เป็นต้นไอความดีนี่มันยังอยู่ไอความดีนีนะ่มันไม่ตาย เมื่อเห็นลูกเมื่อเห็นอะไรเราเป็นต้นนึกถึงความดีและวก็สบายยังเป็นร่มโพล่มใจตลอดกาลนานะฉะนั้นพวกเราทางหลายซึ่งเป็นคนคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งซึ่งทางการได้จัดให้เป็นคนพิเศษอันหนึ่งคไดว่าอาสา,าหมู่บ้านรักษาหมู่บ้านให้หมู่บ้านทางหลายได้อาศัยเมื่อเกิดความเดือดร้อนบุญบายมาวิ่งไปหาแก้ไขในสมควรเป็นต้นให้สงบระงับให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนับว่า เป็นร่มโพร่มไทรให้ชาวมนุษย์เราทั้งหลายเป็นต้นพึ่งพาอาศัยอยู่ตลอดการพอสมควรฉะนั้นความดีนี่เนี่ยเมื่อเราจะตายไปแล้วเป็นต้นก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาเหมือนองค์สวมเด็จพระธรมมสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยถ้านีผ่านไปแล้วความดีของท่านก็ยังอยู่นี่เนีความดีมันยังอยู่อย่างนี้มันเหลืออยู่ไอความดีมันเป็นอย่างนี้แท้ๆเราบริโภคข้าววันนี้เนี่ยบริโภคไปหมดไล้แต่ความอิ่มยังเหลืออยู่นะ มันยังมีอยู่แต่ข้าวมันหมดแล้วแต่ความดีมันยังเหลืออยู่เนี่ยแต่เราสมันันฉันั้นเมื่อเลิกจากโลกนี้ไปแล้วความดีเราเหลืออยู่เป็นต้นเพื่อให้อาศัยคุณบุตรลูกหลานเราเดินต่อไปทางนั้นอืมนฉะนั้นบัดนี้ก็เป็นเวลาอันที่จะบรรยายธรรมะมาให้ฟังพอสมควรต่างคนต่างสรรต่างคนต่างสรวะใครมีหน้าที่อะไรทำอะไรก็ทำตามหน้าที่อันนั้นก็ไม่มีเรื่องอะไรจากนั้น ฉะนั้นขอพวกโอ้นนี้ที่เป็นอาสาหมู่บ้านทั้งหลายนั้นหมู่บ้านทั้งหมดนั้นเราจะเป็นผู้ที่อาสาเป็นผู้สงเคราะห์เป็นผู้ให้ความเห็นเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้ที่ให้ความสบายอกสบายใจนั่นจะเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายใครมีปัญญามากใครมีความรู้มากใครมีความฉลาดมาก ยิ่งเกิดปัญญาอันดียิ่งเกิดผลมากอย่างนั้นการกระทําเช่นนี้ว่าจะเป็นสุปฏิปโนเหมือนันเป็นผู้ปฏิบัติดีในความดีนี่เป็นต้นเป็นศักดิ์ศรีของศักดิ์ศรีของพวกเราทั้งหลายที่เกิดมาในมนุษย์นี้ในมวลมนุษย์ดังนั้นของจงพากันตั้งหกตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การงานอันนี้ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ตามที่ความต้องการของทางราชกาลให้เราเป็นผู้อาสาหามู่บ้านน,นี้ให้สงความมุ่งหวังของเจ้านายของเจ้าหน้าที่ทุกกลุ่มเป็นต้นบัดนี้เมื่อท่านทั้งหลายได้โอกาสมารับฟังธรรมะก็จงเอาธรรมะอันนี้ไปปฏิบัติวันนี้ไม่ใช่ฟังเหตอาบุญวันนี้ ฟังเทศในเกิดวางรู้สึกรู้สึกให้มันรู้จักบาปให้มันรู้จักบุญให้มันรู้จักผิดให้มันรู้จักถูกให้มันรู้จักดีให้มันรู้จักชั่วรู้จักคุณค่าของธรรมะเป็นต้นจึงไปปฏิบัติได้ในสมัยโบราณเราพอฟังเทศพุบเลยพระนุกระพมือว่ายกเลยท้าประเทศไปคุยไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องถ้าเทศจะ,ปะเป็นเรื่อง ผลที่สุดพระจงไล้กก็ลาถูกนั่นอยงกว่าฟังเทศอาวุนไม่ฟังเทศให้มีความเข้าใจอาวุนอย่างนั้นวันนี้เราฟังเทศให้เข้าใจให้เกิดปัญญาเมื่อเข้าใจเอาไปทีจดนานาประพฤติปฏิบัติมันตึงการเป็นงานขึ้นไปที่อนรยายมานี้ให้เป็นโอปารายการธรรมพกเจอทั้งหลายเียน้อมก็ไปทีนิจดจเจรนาประพฤติปฏิบัติตามหน้าที่ของตนของตนทุกตก,กน ด้วยอำนาจแห่งคุณพริธัรนาใจจงปกปก้อรักษาสุมฟรองวกทันทั้งหลายที่น้อมจิตใจมาฟังโอวาทธรรมะคำสอนในวัดสงฆ์ปวงวันนี้จงให้มีความสุขายสบายใจตลอดกาลนานเืน่